กับสลาวิซ่าโยซานโนวิชด้วยนะคะ
หลังจากที่สลาวิซาโยซาโนวิชได้กล่าวถึงความรู้สึกแล้วนะครับ
Okay, in first place, thank you all the people who was voted for me, and especially thanks my players, my staff, my club, and especially thanks my supporters, Muangthong supporters. Without them, everything was be very, very difficult for us. Only what I can promise you from next season, we will try play better football what we play this season, and we will try make Thai people proud when we start competing in Asia Champions League. Thank you so much.
ขอเรียนเชิญ คุณวีรชัยหิรัญสิริสวัสดิ์ด้วยนะ
นักฟุตบอลของทีมสโมสรนะครับและโดยเฉพาะยิ่งแฟนบอลกิเลนผยองนะครับ SCG
มอบรางวัลนี้ด้วยตนเองนะคะ
ครับ เป็นแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลอวอร์ดด้วยนะครับสำหรับรางวัลนี้ นะครับซึ่งเป็นปีที่2เราได้รับ เราเว้นไปปีที่แล้ว ทีมงานทำงานหนักมาก นะครับเพื่อให้เรากลับมาเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง นะครับซึ่งก็ จะขอบคุณใครไม่ได้ต้องขอบคุณโค้ชนะครับสลาวิซ่าโยคาโนวิชแล้วก็ ลูกทีมของเขา all the players in the team นะครับที่ช่วยให้เรากลับมายืนณตรงนี้ได้ นะครับด้วยผลงานที่เป็นภาคภูมิใจที่เป็นสโมสร นะครับแล้ว อีกส่วนที่ขาดไม่ได้เพื่อให้เป็นสโมสรที่ได้รางวัลทรงเกียรติเช่นนี้ก็คือการที่เรามีแฟนคลับที่ยอดเยี่ยมนะครับทีมมีองค์ประกอบที่สำคัญมากเรามีแฟนคลับที่เติบโตคู่สโมสรจนได้รับการยกย่องว่าเรามีแฟนคลับที่เยี่ยมยอด นะครับแล้วอีกส่วนท้ายที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือทีมงานเบื้องหลังของสโมสรนะครับมี สโมสรของเราเนี่ยมีสตาฟที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่เรามีรางวัลนี้ครับขอมอบรางวัลให้กับทุกๆท่านที่ผมได้เอ่ยถึงเหล่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอแสดงความยินดี เดี๋ยวก็จะมีงานหนักต่อไปนะครับสำหรับฟุตบอล AFC Champions League นะครับ
ขอบคุณพี่เป้และขอแสดงความยินดีนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวแดงดาด้วยนะคะกับความสำเร็จของธีรศิลป์แดงดาค่ะ
ครั้งครับสำหรับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับ ขอบคุณสโมสร SCG เมืองทอง ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทีมสตาฟโค้ช ขอบคุณฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลนะครับ แล้วก็ หวังว่าธีรศิลป์จะประสบความสำเร็จที่สเปนขอบคุณครับ
ครับ
หลักด้วยนะคะ
เกียรติขึ้นมามอบช่อดอกไม้นะครับแล้วก็มอบ
ครับก็สำหรับรางวัลนี้ครับก็อยากขอบคุณ ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอลที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ผู้ใหญ่ ในเมืองทองทุกคนผู้บริหารโค้ชสตาฟโค้ชแล้วก็ นักเตะเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่ครับที่คอยให้กำลังใจผมแล้วก็สนับสนุนผมมาตลอดครับขอบคุณครับ
เป็นเกียรติครับดีใจที่ ได้รางวัลนี้ครับผมก็ คือมันเป็น เหมือนกำลังใจให้กับเราที่ ให้เรา มุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาตั้งใจเต็มที่ต่อไปแล้วก็ คือ <laughs> ก็หวังว่าจะได้ทุกๆปีแล้วก็หวังว่าจะทำผลงานให้ดีให้กับเมืองทองทุกๆปีครับ
ก็ดีใจครับแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้รางวัลแบบ11ผู้เล่นยอดเยี่ยมของผม
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยได้เลย
จริงครับ
จริง
และที่สำคัญคือสโมสรของเราก็ได้สโมสรยอดเยี่ยมด้วยนะ
ก็แน่นอนมันเป็นอะไรที่ดีใจครับเพราะเราทำงานกันมาหนักแล้วก็ได้รางวัลกลับมาก็ดีใจครับ
ครับปีหน้าก็หวังว่าจะได้รางวัลอื่นเพิ่มมากขึ้น
ครับก็หวังอย่างนั้นก็อยากให้ได้ทุกๆปีไปครับสำหรับทีมเราครับ
Nice, nice. First season, best 11. We speak many times. I am very happy because every time I want to thank everyone, teammates, staff, all people in club, of course, Kopenhagen for the best fans. Without these people, I don't take this trophy. And we look forward, like always, wait another season. This is behind us, and I'm happy today, but tomorrow I must work hard to next year come again here and take some awards.
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกตั้งแต่เล่นฟุตบอลอาชีพมาก็นี่ถือเป็นแบบรางวัลแรกครับที่ได้เป็นเกียรติประวัติครับผมครับ
ครับได้ข่าวว่าจะทำสีผมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะสีผมนี้แล้วมันเฮง
อ่ะฮะคือหนึ่งก็คือเฮงด้วยแล้วก็หลายๆคนคิดว่าเฮงแล้วก็อีกอย่างก็คือ มันติดตาแล้วครับมันเหมือนเป็น character ไปแล้วเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วก็คงทำอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยครับผมครับ
ครับหวังว่าซีซั่นหน้าจะได้รางวัลอื่น
ก็หวังเหมือนกันครับก็ใช่ครับก็พยายาม
ไม่ใช่ออสตาร์
เล่นให้เต็มที่ครับแล้วก็ อย่างแรกก็ทุ่มเทให้เต็มที่เพื่อสโมสรเป้าหมายก็ของทีมก่อนส่วนรางวัลส่วนตัวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะตามมาเพราะว่าถ้าผลงานกับสโมสรดีพาสโมสรคว้าแชมป์หรือว่าเข้ารอบ AFC ครับ AFC แชมเปี้ยนลีกลึกๆครับแล้วก็ส่วนตัวก็ไม่ได้หวังอะไรมากมันเหมือนเป็นรางวัลตอบแทนมากกว่าที่เราทุ่มเทให้กับสโมสรครับผม